เกม Roblox map ที่ชื่อว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเอง วัน โหมดบ้านได้อัปเดตอะไร เข้ามาเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
อู้เล็บเขียว
นะ ใครคิดว่าอะไรเพิ่มเข้ามาทุกคนเห็นหน้าปก
เฮ้ย เด็ก
Brookhaven แล้วก็รู้แล้วนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบ้านมีบ้านหลังใหม่ไหม
เออนี่ใคร ดี ไม่ใช่ อันนี้ไง โอ๊ต
ไม่มีเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นบ้านหลังนี้ไปเลยนะ
เยอะแล้วก็ต่อไปคือเย็บ
โอเคนะ
ว่าคุณ แล้วก็อะไรนะ
ก่อนมีของอะไรมาใหม่ไหม
นี่ไงเพื่อนพี่ เพื่อนพี่ คืออะไร
แป๊บหนึ่งนะคะ
เป็นนักเรียนเลยอ่ะ
ไม่มีค่ะ เราเข้าไปในเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ
มันไม่ใช่ผีหรอก
ทุกคนทุกคนอาจจะ สงสัยนะว่าตู้เซฟในบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนแต่ฉันจะสอนเนาะ
มีเลือดอยู่ข้างในด้วย
อย่างแรกให้ทุกคนกด กดรูป ดินที่อยู่ทั้งหน้าแทนที่อยู่มันอยู่ในต้นไม้เนาะกดตึ๊บหันหลังมาทุกคนก็จะเจอเลยนะ เปิดตู้เซฟก่อนแป๊บ ฉลาดไหมล่ะ
อุ้ยอยากกันเนี่ยอยาก
อ่ะ แทมี
กันเนี่ย
อึ๊บ
อยากกันเนี่ยอยากกันเนี่ย
ไปดีกว่าเดี๋ยว มันมีอะไรมาใหม่บ้างไหม
อยากกันเนี่ยอยากกันเนี่ย
รถรถอาจจะมาใหม่ก็ได้นะรถอะ
ดับพี่แทน
เราจะลองเอ่มไป หาดูรถรถมันมีอุ้ย แมวแผ่นแผ่นรถไถนา เราเจอรถไถนาทุกคน อ่ากระโดดตกตาย มันเป็นรถไถนาทุกคน ไม่ใช่ นี่นี่เนี่ยนะมันเป็นรถแบบเนี้ย
ปิด เปิด
ดูก่อน
ปิดเปิดปิดเปิดปิด้เปิด
โอ ยเลี้ยวยากเลี้ยวยากมาก
ปิดปิด เปิดปิด
โอ้ย นี่จะเป็นของคนไทยแน่ใช่ไหมเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยเป็น เอฟ ซี ของเอ่ม พี่แคทใช่ไหม เอ้ยขับยากมากเลยอ่ะ เอ้ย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 เลี้ยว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  โอ้ โอเมก้ามาก
เบาๆก็ได้ลูกไปกลับบ้าน
เธอนี่ฉันรีวิวมากเกินไปแล้วไหม
ไปขึ้นรถ รถเราอยู่ไหน
ในกระเป๋ามีอีกไหม
ไหนนู่นรถอยู่ไหน นู่นเดินออกทางนู้น
Baby got you
กลับบ้านแล้วนะครับ
อัด
โอเคไม่มีแล้ว
ลูกไปกลับบ้านบ๊ายบายเพื่อนด้วยเอาส่งจูบด้วยไป ไปขึ้นรถ
เขาบอกฉันว่าสักวัน
ไหนนู่นรถ
กูบาพาเพลงเพลงเอาดา
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค มันต้องมีของมาใหม่ เอาของมาใหม่ได้ไหม เฮ้ย แล้วมันต้องมีที่อันนี้อัปเดตด้วย คันไม่คิดนี่ก็ลืมแหละ คันลืมมันเนี่ยก็ ไม่โอเคเลยนะ ไม่โอเคเลยนะ ขั้น ขั้นอันนี้มาเนี่ย เดี๋ยวเราจะขี่ไป มืดจังเลย เออเอ้ยนี่ไงตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่โรงนาเนาะ อันนี้ไงโรงนา เฮ้ยแต่มันมีตรงนู้นอีกนะ ใช่ไหม ตรงนี้เราเคยมาปะ ใช่ไหม อ๋อมันเป็นที่ซ้อมก็ว่าแต่มันเป็นที่อัปเดตมาใหม่ ลงนา ลงนาไม่เห็นมีอะไรมาใหม่เลยอะ เต้นก่อน เต้นก่อนแป๊บหนึ่ง ยึบมันจาระ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อดี ก็สิ่งอัปเดตมันอัปเดตแค่รถใช่ไหม
อูอีอูอา
อ้า โออีอูอาอาใส่เองเอง
อูอีกอักอาเองเอง
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาบนนี้บ้างเนาะ แฮปปี้ยูดัมไบ
เมียวหมาน่ารัก มันน่ารักมากเลยนะ
มา
มันค่าอะไรอ่ะ มูสี
มามา ในนี้มันอัปเดต อัปเดตเทศกาลมาใหม่ไหม เฮ้ย เทศกาล อะไรนี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าปก เอ่อ บุ๊บเคเว่นก่อนนะ Yes yes ดี บี ดี dot นี่ค่ะทุกคนหน้าปกบุ๊บเคเว่น ถ้าเราลองเข้า
มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เวลาเราอาสมมติเราลองเข้าไปแบบนี้เลย
มามีลองเล็บโดนช่วมเหยียบ
เดี๋ยวเราจะ เราเข้ามาดีนะโอมานี่แวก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 ต้องเอา เข้ามาแหละ สวัสดีเพื่อน ยินดีต้อนรับกลิกาโตลินสิคาดาเดส เข้ามากันแหลกเลยอ่ะ
ภูเขาเขา
เขาบอกว่าพิมพ์ภาษาไทยได้แล้ว
สไลเดอร์นั่นเอง
ลองกด จะลองพิมพ์คำว่า อ๋อยังพิมพ์ ทำไมเราคุยกับเพื่อนมันพิมพ์ได้ บึ้ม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  แย่ ตีลังกาก่อน แล้วว่าตีลังกาต่อเต่าออกหน้า ตีลังกา แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเคนะ ปรับตัวใหญ่ดีกว่า อ่ะกลับร่างคืนดีกว่า เห็นปะ น่าจะเป็นทางนู้นนะ มืดจังวะ หัวไฟหัวไฟ เดี๋ยวมาเลย อันนี้ไม่ได้ไปล่าท้าผีเด้อ
อยากนั่ง
<coughs> เธออย่ามาเปิดเพลงเมแกนอยู่นี่ได้ไหม คือทุกคนมันไม่รู้ว่าอุ้ย มืดจังอ่ะ เที่ยงคืนแล้วเหรอ ความลับเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว โอ้นี่ไงบ้านหลังใหม่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เอ้า ทูที่ใบกูสร้างบ้านเลยเหรอ โอบโจมาแล้วโลกเบบี เดี๋ยวเราจะวิ่งสร้างบ้านเลย
เราจะไม่มาดี
สร้างบ้านเลยทุกคนสร้างบ้านเลย นี่เจอแล้ว
จบไปแล้ว จบไปแล้ว
รอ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 สักสี่ห้าชั่วโมงอุ้ย เช็คพี่แทนก็ว่า ป้าป้าให้สีเหมือนมัมมี่ฮองเฮแทน เจ ออสเม อุ้ยตรงนี้น่าจะเป็นตรงโซนนั่งเล่น นี่มีชั้นสองปะ แล้วก็เป็นเตียงนอน ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ อืมสวยนะเนี่ย ฉันอยากได้บ้านแบบนี้ในชีวิตจริงอะ นี่ดู งามมากอะ คือภายในมันดูสวย โอ้ตู้เซฟล่ะ อันแน่ตู้เซฟ เฮ้ยตู้เซฟตรงนี้หรือเปล่า ตู้เซฟมันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาได้ แต่ส่วนไหนอุ้ยนี่ไง เอาสวนออก อุ้ย ใครอ่ะอ๋อ เทศกาลเนาะ โอเคค่ะก็คือมันสวยงามมากก็คือ สวยมากใครอยากได้เนี่ยก็ มาหาสร้างเอาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่